เฮ้ย
โทษ
ไอ้เหี้ยจะเลือนจัดเลย
โทษครับโทษ
ตรงไหนพี่ตรงไหนเดี๋ยวผมไป
ดูครับนี่ครับ
เฮ้ยพี่ทำอะไรพี่ อ้าว เหี้ย
ไม่ขี่รถอะไรอ่ะ ไม่ขี่รถอย่างเงี้ยไม่ขี่รถอย่างเงี้ย
ขอโทษครับ
อ่ะตามมาตามมาเลย
จอผมสั้นจอสั้นครับเนี่ยมันหาเลย
อะไรนะ
จอผมมันสั้นครับเมื่อกี้เนี่ยโทษทีครับ
อ๋อโอเคครับ
โทษครับ
น้องเป็นน้องขี่อย่างเงี้ย
ฮะ
ไม่ขี่แบบนี้ครับ
ผมจะไป
ส่งตังมา
ฮะ
มีตังอะไรส่งตังให้หมด
ไม่เอา
เดี๋ยวส่งตังมา
ไม่เอา
เดี๋ยวส่งตังมา
ไปเก็บตังค์ซื้อรถ20 โล
เดี๋ยวเร็วส่งตังมา เดี๋ยวเอาตังมา